แบบ คอยดูแลอาจารย์อ่ะคอยดูแลอาจารย์ตลอดไปเลย ตลอดไป ผมบอกอาจารย์อาจารย์ก็โอเคอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไร อาจารย์ก็สาธุด้วย ก็คือง่ายๆจะดูแลอาจารย์ตลอดไปนี่แหละ ไม่ว่าวันหนึ่ง ทุกอย่างอ่ะมันมีขึ้นมีลงเนาะมันมันมี มันมีความมันมีความเสื่อมอ่ะไปเป็นธรรมดาถึงอาจารย์จะเสื่อมมากขนาดไหนผมก็ยังจะอยู่กับอาจารย์ตลอดไป ผมจะไม่ทิ้งอาจารย์ จำเอาไว้เลยไม่ว่าใครจะดูใครจะว่าร้ายอาจารย์ยังไงให้อะไรให้อาจารย์เสียหายยังไงผมก็อยู่กับอาจารย์ตลอด เพราะอาจารย์อ่ะอาจารย์พูดพูดเสมอพูดกับผมเสมอว่าวันหนึ่งอ่ะเราอยู่ที่จุดที่สูงสุดได้เราก็เสื่อมได้ แต่ถ้าคนอ่ะมักจะมาในกระแสใช่ป่ะมาช่วงที่อาจารย์อ่ะมีกระแสพอมีกระแสเสร็จ อยู่คนจะเยอะแต่พออาจารย์เสื่อมลงอ่ะคนก็จะหายไป เรา ผมคนหนึ่งไม่ใช่พอพอมีกระแสมาอยู่ด้วยแล้วพอแบบว่าวันหนึ่งอาจารย์เสื่อมลงเสื่อมลงแล้วผมจะหายไปผมไม่ใช่แบบนั้นอ่ะ ขอเป็นเงาแล้วกันครับ ขอเป็นเงาอาจารย์ก็แล้วกัน จะติดตามตลอดไปโอสาอนุโมทนาสาธุครับแต่เข้าใจอ่ะตอนนี้มันยังเขาเรียกว่าตอนนี้มันยังอยู่ยังอยู่ปฏิบัติรับใช้อาจารย์ได้เนาะก็คือแบบว่าคือพยายามทำทุกอย่างให้อาจารย์ได้แต่หลังจากตอนบวชเป็นพระแล้วอ่ะ คือต้องให้อาจารย์เขา วิเวกด้วย ต้องให้อาจารย์เขาวิเวกหลีกเร้นด้วยก็คือการไม่ไปรบกวนอาจารย์ท่านมากเกินไป ถ้าอาจารย์สั่งให้มาก็คือจะจะไปแต่ถ้าอาจารย์ คือมองเห็นว่าอาจารย์เวลาจะไปทำความเพียรหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรไปต้องดูตามเหตุแล้วก็ตามกาลเทศะเนาะสวัสดีครับทุกคน ให้มันเดินไปตามเหตุให้มันเดินไปตามเหตุทุกคนเนาะ
นี่ให้ดู นี่เพื่อนนางจ้ะ อีมีชัยและเพื่อนของมัน เนี่ย ไลฟ์สด นี่ ดูอีมีชัยจ้ะ อุ้ย ไปไปมาอยู่ที่เดิม มึงแหกตาดูด้วยกูไปมาตรงนู้นแล้วกูก็กลับเข้ามาตรงนี้ที่เดิมหาอะไร ตาบอดแล้วมึงเนี่ย กูรำคาญอีพวกตาบอดจังเลยอ่ะรู้ดีกูเป็นคนพายมึงรู้ได้ไงว่ากูพายอยู่กับที่ รู้เก่งสารแหน่เก่งเหลือเกิน คือทำไมมึงต้องอวดเก่งกับคนที่เขากำลังทำอยู่ด้วยว่ากูไม่เข้าใจ มันมึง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 ทำไปเพื่ออะไรกูไม่เข้าใจ ทำไมมึงต้องอวดเก่ง และอีผู้หญิงบอกเลยอย่าทิ้งหนูนะจะทิ้งเหรอคุยกันได้มึงดูคุยกันได้นะหมายความว่าไอ้พระนี่ก็ชนักติดหลัง แล้วเวลาจ่ายเงินนะจ่ายเงินปิดปาก เวลาคันเนี่ยคันขยเยอเลยแล้วเอาเงินจ่ายเอาเงินปิด กูมหัศจรรย์มาก และเนี่ยแล้วมันก็บอกว่าอีเบียคนตื่นกระโถนบีเบียคนตื่นทำวันๆนั่งด่าแต่พระกูด่าพวกชั่วนี่ กูไม่ได้ด่าพระดีกูด่าพระชั่ว แล้วกูด่าพระที่ไม่ใช่เป็นพระแล้วมันเป็นสมีมันขาดจากความเป็นพระไปแล้วมันเอาเงินซื้อยศซื้อตำแหน่งมามันเอาเงินซื้อชีวิตมันมามันเอาเงินซื้อผู้หญิงมาแดก มันไปเสพเมถุนธรรมมันมันขาดจากความเป็นพระไปแล้วแต่กูด่าแต่พวกนี้ต่างหากแต่หาว่ากูมานั่งด่าพระ เวลากูไปออกรายการไหนก็ตามกูไม่เคยพูดไม่ดีกับพระเลยนะแม้แต่พระประหลัดพระปีนเสาไฟกูยังพูดกับท่านดีเลย แม้แต่พระสันติอยู่ในรายการกูยังพูดดีเลย เพราะกูมีความเคารพต่อพระกูยกมือไหว้ตลอดเวลากลับออกจากรายการเข้ารายการกูไหว้หมด เพราะกูรู้จักเคารพต่อพระ เข้ายากนี่มันติดตอกบ เนี่ยกอมันดัน ตูดท้องเรือ ทำให้ไปยาก เนี่ยกูก็จะเข้าไม่ได้เนี่ยประเด็น และอีตรงนี้ก็คือสุ่มเสี่ยงมาก มันจะไม่ผ่าน มันมีต้นไม้มันเป็นโทรศัพท์ เฮ้อ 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 เฮ้อคนนี้เขาเข้าหาแต่พระมียศมีตำแหน่งเข้าหาแต่พระรวยๆมันก็เลยรีบหายศกันมันจะได้หา ยอยักษ์อื่นต่อไป นี่ กูละเหนื่อยใจ มันอะไรกันนักหนา กูเนี่ยสอนให้คนไทยเนี่ย
นักร้องทั้งหลายหายไปไหนหมดครับ ทีตอนอาจารย์เบียร์เนี่ยโอ้โห เรียงแถวกันเข้ามาเดือดร้อน ร้อนพระพุทธศาสนา นะฮะ ตอนนี้ พระทำเสียเองหลักฐาน ชัดเจน นักร้องทั้งหลายไปไหนครับ ก็ เป็นคำถามนะครับยังไม่อยากจะพูดเรื่อง พระมากนักเนาะวันนี้วันพระ แต่แค่อยากจะถามว่านักร้องทั้งหลายที่เคยด่าหน้ากันมาด่าอาจารย์เบียร์ ไปไหนจ้า ตื่นหรือ
รู้ก่อน แล้วกูทำตัวเป็นพระพุทธเจ้ากี่โมง กี่โมงก่อนจีวรแม้แต่จีวรกูยังไม่ได้ใส่ด้วยซ้ำจะมาบอกว่ากูทำตัวเป็นพระพุทธเจ้าได้ยังไง กูมีความเคารพนบนอบศรัทธาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่บอกว่ากูทำตัวเป็นพระพุทธเจ้า เพอเจอ ไม่มีใครรู้จ้ามีมึงรู้คนเดียวจ้า